外国กับอีกตัว国外国ประเทศ外หมายถึงนอก แต่ตำแหน่งการวางครับ外国กับอีกตัวคือ国外เอ๊ะ是一样的吗เหมือนกันไหม不一样啊大家ไม่เหมือนกันนะแล้วมันต่างกันยังไง อี พี นี้ไปทุกคนครับ外国คือการบอกถึงลักษณะว่าเป็นต่างประเทศแต่ถ้า国外国外เป็นการบอกถึงตำแหน่งครับว่าอยู่ตรงไหนว่าอยู่นอกประเทศอยู่ต่างประเทศเห็นภาพไหมไม่เห็นภาพไปดูตัวอย่างประโยคการใช้กันอย่างที่บอกครับ外国คือการบอกลักษณะเห็นภาพชัดเจนสุดจากคำพูดนี้外国人是吧这个人คน外国人คนนอกประเทศไม่ใช่ความหมายคือคนต่างชาติคนต่างประเทศชาวต่างประเทศนั่นเอง外国人เราจะไม่ใช้国外人อันนี้ครับถ้าเป็นการบอกว่าเขาเป็นชาวต่างชาติโอเค外国人หรืออันคือ游客对这个哈大家游客นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติพูดยังไงดู外国游客是的哈外国游客嗯ถ้างั้น国外对那么就说这个哈国外啊大家国外 OK ดูคำพูดนี้我在国外我在国外บอกแล้วนะ国外คือการบอกตำแหน่งครับคือเป็นการบอกถึงสถานที่ตำแหน่งว่าเราอยู่ที่ไหนคืออยู่ต่างประเทศหรืออยู่นอกประเทศเพราะฉะนั้นฉันอยู่ต่างประเทศ我在国外อันนี้เป็น国外แล้วนะโอเคเพราะฉะนั้นคำพูดนี้ครับ他在国外工作他在国外工作เห็นภาพชัดเจน工作คือการทำงานเขาทำงานอยู่ต่างประเทศครับแบบนี้แต่อย่าลืมนะผมเน้นเสมอเลยครับให้เอาสถานที่ก่อนภาษาไทยจะบอกว่าเขาทำงานอยู่ต่างประเทศโอเคแต่ภาษาจีนต้องบอกว่า他在国外是吧การแต่งประโยคพื้นฐาน他在国外แล้วค่อย工作对他在国外工作คำพูดต่อมาเพราะเราภาษาไทยขึ้นอยู่แล้วครับบอกว่าเขาอะนะครับเรียนประวัติศาสตร์ต่างประเทศ เออเรียนประวัติศาสตร์ของต่างประเทศเพราะเราดูเป็นการบอกครับว่าเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไหนโอเคเอานะดูคำศัพท์ซับซ้อนแบบนี้เนี่ยได้เนาะโอเคเพราะเรา历史这个哈历史大家历史คือประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ต่างประเทศนะครับประวัติศาสตร์ต่างประเทศเป็นการบอกลักษณะว่าเป็น ประวัติศาสตร์ของชาติไหนเป็นตัวขยายครับ เป็นการบอกว่ามันคือประวัติศาสตร์ของชาติไหนคือของชาติของต่างชาติ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับไม่ได้บอกตำแหน่งครับว่าอยู่ตรงไหนไม่ใช่แค่บอกว่าเป็นของชาติไหนเพราะฉะนั้นตัวขยายอันนี้คือ外国对外国历史ประโยคนี้จึงเป็น他学习对他学习外国历史อีกที他学习外国历史学习คือ เรียนหรือการเรียนรู้โอเค หรือประโยคนี้เห็นภาพชัดครับโอเคภาษาไทยบอกว่าบริษัทนี้มีพนักงานชาวต่างชาติจำนวนมากมันจะคล้ายๆกับประโยคคำพูดที่มันจะคล้ายๆคำนะครับที่ผมพูดไปตอนเริ่มต้นคลิปนะ ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งนี้ก็คือเอ่อพนักงานชาวต่างชาติหรือพนักงานต่างชาติซึ่งว่าเราดูครับประโยคนั้นเต็มๆเลยครับคือบอกว่า这家公司有很多外国员工好外国员工เก็บคำศัพท์ก่อน员工这个啊员啊员工พนักงานครับ พนักงานในบริษัท ทีนี้พนักงานต่างชาติก็คือใส่ตัว外国อันนี้ลงไปจึงเป็น外国员工เห็นปะซึ่งไม่ใช่ใช้国外ครับเพราะนี่เป็นตัวขยาย นะครับตัวเป็นการบอกลักษณะว่าเป็นนักเอ่อเป็นพนักงานนะครับชาติอะไรโอเค外国员工ไปดูอีกที这家公司有很多外国员工ลักษณะนามของ公司นะครับ公司คือบริษัทใช่ไหมลักษณะนามอันนี้ใช้家ที่แปลว่าบ้าน这家公司有很多外国员工มาดูขยายต่อครับเพราะเรากับการใช้国外ซึ่ง国外บอกแล้วคือการบอกตำแหน่งหรือสถานที่ประโยคนี้ครับไปดูภาษาจีนก่อนเลย他在国外住了十年对他在国外住了十年บอกไปแล้วโอเคว่าเขาอยู่ที่ไหนครับภาษาไทยบอกว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ต่างประเทศมาสิบปีแล้วครับ คืออาศัยอยู่ต่างประเทศมาสิบปีแล้ว แต่เพราะอย่าลืมโครงสร้างที่ผมเน้นเสมอเลยนะครับ สถานที่ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งเป็นการบอกถึงสถานที่แน่นอน พอเป็นสถานที่ต้องเป็น国外ไม่ใช่外国นะครับโอเคเพราะฉะนั้น他在国外บอกอะไรก่อนบอกก่อนเลยครับว่าที่ไหน他在国外ปุ๊บการกระทำคืออะไร住了十年住คือการอยู่แบบอยู่อาศัยอยู่ค้างคืนอยู่ระยะยาวใช้住住了十年อยู่มาแล้วสิบปีครับโอเคประโยคนี้จึงเป็น他在国外他在国外住了十年โอเคอีกอันกับการใช้国外ไปดูประโยคนี้ครับภาษาไทยบอกว่าเขาวางแผนจะไปเรียนต่อต่างประเทศโอเคเขาวางแผนจะไปเรียนต่อต่างประเทศครับซึ่งสถานที่มาอีกแล้วสถานที่แน่นอนถ้าพูดถึง外国กับ国外ดูมาถึงประโยคนี้หลายคนน่าจะทราบแล้วว่ามันคือ国外ไปดูตัวอย่างประโยค他打算去国外留学อีกแล้วนะสถานที่ขึ้นมาก่อนเลยนะครับแล้วค่อยตามด้วยการกระทำคือการไปเรียนต่อโอเค他打算打算啊大家这个哈打算วางแผน plan ว่ากะว่าจะโอเคนะ打算好他打算去国外เอานะไปต่างประเทศการกระทำคือ留学这个哈留学大家留学留学เรียนต่อแต่นี่คือเรียนต่อต่างประเทศนะครับต้องไปต่างประเทศ留学ประโยคนี้เต็มๆจึงเป็น他打算去国外留学โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวอย่างประโยคการใช้ทั้งตัว外国แล้วก็国外对外国和国外好现在大家清楚了吗这个哈清楚清楚คือชัดเจนเคลียร์เข้าใจแล้วมีใครดูมาถึงตรงนี้เลยปะประโยคนะครับผมใส่มาหลายคำพูดเหมือนกันนะครับใครที่ดูมาจนจบนะครับคอมเมนต์บอกไว้หน่อยให้ชื่นใจสักหน่อยนะโอเคเนาะนะครับแล้วถ้าชอบเช่นเคยเพราะเราอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราไว้ครับตอนต่อๆไปเป็นเรื่องอะไรจะได้ไม่พลาดกันและที่สำคัญอย่าลืมฟังแล้วออกเสียงตามนะ对大家一定要说出来好大家说出来พูดออกมา อี พี หน้าตอนหน้าอยากให้พูดเรื่องอะไรนะครับคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างแล้วเดี๋ยวมาเจอกันต่อใน อี พี ต่อไป อี พี นี้再见พบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
อยากเรียนภาษาจีนกลาง เข้าเรียนสดได้ ดูคลิปเนื้อหาย้อนหลัง มีสรุปเนื้อหาให้ ส่งการบ้านแบบตัวต่อตัว ถามคำศัพท์เนื้อหาเพิ่มเติมที่อยากรู้ โปรแรงทั้งปี โปรหนึ่งปี แค่พันเก้าร้อยเก้าสิบ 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 เรียนทั้งปี